สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว มันเป็นแร่นะครับ เป็นแร่เกาะล้าน แล้วแต่บางคนจะเรียกครับ บางคนก็เรียกว่าเป็นขี้เหล็กไหล ก็นี่ก็ผมก็ได้มาจากเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับ เขาแบ่งมาให้บูชา หลังจากที่เขาไปเที่ยวเกาะล้านมานะครับ ก็เป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็จะเป็น ดูแล้วก็จะมันเป็นแร่อย่างหนึ่งที่ดูแล้วค่อนข้างจะแปลกดีนะครับ เพราะว่ามันจะ เหมือนกับว่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะงอกขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันจะต่างจากเหล็กธรรมดาหรือแร่ธรรมดานะครับ ปกติถ้าโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นแร่ธรรมดาถ้าเหมือนว่าจะอยู่แค่ไหนก็แค่นั้น ก็จะเหมือน แล้วก็อาจจะมีผุพังไปนะครับ แต่แร่ที่ได้มาเนี่ยก็ผมว่ามันก็แปลกดีนะครับ มันเหมือนจะงอกขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางคนก็บอกว่าให้เอาน้ำผึ้งตามธรรมชาติมาเลี้ยง หรือมาเลี้ยงช่วงเป็นวันคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นการบูชา ส่วนตัวผมเองพอได้มาผมก็จะเก็บไว้ดูเล่น ก็ดูก็แปลกดีนะครับ บางคนก็แขวนคอไว้เป็นเครื่องรางของขลัง หรือว่าเรียกทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความศรัทธาหรือความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นจะเห็นสีดำสนิทนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีการงอกนะครับ ก็แปลกดีนะ มันก็งอกอีก ไปงอกอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นด้านที่เปิดไว้ เหมือนฟังว่าฝั่งที่มีอากาศโดนอากาศอะไรพวกนี้มันก็จะงอกขึ้นเรื่อยๆ เงางามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ